Charlie the Steak เป็นเกมที่ไม่รู้มันดังมาได้ยังไงไอ้สเต็กเนื้อชิ้นนี้ที่มันชื่อชาลีเฮ้ยโอเควันนี้ฉันจะตืบแกไม่รู้วิธีไหนแหละแต่ที่รู้แกดังเกินไปแล้วไอ้เจ้าเนื้อนี่เออโอเคเอาละมา อ๋อดูมันผิวปากกวนตีนเหรอโอ๊ยท่านผู้ชมโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยมันแลบลิ้นว่ะมันแลบลิ้นใส่เราตีต่อยตามันเลยต่อยตามันต่อยตาซ้ายขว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 า
มึงจะตีกูทำไมเนี่ย
เอามึงพูดได้ด้วยเหรอ
มันแน่นอนอยู่แล้ว
อะไรวะเนี่ยนะครับนะอุ๊ยมันแลบลิ้นว่ะ
จะว่าไป แถวนี้มีแมลงวันไหมอุ้ยแมลงวัน
โอ้โหแมลงวัน
โอ้ยลอยจัง แมลงวันด้านซ้าย แมลงด้านขวา
โอ้มันน่ากลัวว่ะไอตัวนี้
สักพักผมจะกินพี่ข่อย
เฮ้ยอย่ากินกูนะเว้ย
โอ้ผมล้อเล่นน่ะ
โอเคนะครับต่อมาอุ้ยแล้วเสียงหัวเราะมันแบบ เสียงหัวเราะบ้าอะไรวะเนี่ยโอเคเอาละ วันนี้ฉันมีอาวุธอะไรใส่แกบ้างฉันขอ โอ้โหอาวุธอะไรวะเนี่ยฉันขอเอาพริกก่อนละกันดิ
อะไรเอา
มันร้องว่ะท่านผู้ชมมันร้องว่ะนะครับเอาไปโดนอีก
โอ้โหไม่โอ้ยยังใส่ที่โดนอีกเหรอเอาไปตัว
แล้วต่อมาอันนี้คือที่ทุบเนื้อนะครับ
โอ้โห โอ้อ้อโอ้อ้อโอ้ยโอ้เจ็บ ไอ้บอย
นะครับโอ้โหที่ทุบเนื้อนะครับที่เอาไว้ทุบเอาไว้ทำอะไรวะทุบเพื่ออะไรวะทุบให้เนื้อมันนุ่มเหรอนวดเนื้อมานะฮะหรือเปล่าวะกูไม่มั่นใจ
โอ้ทุบกูอีกแล้ว
เอาล่ะต่อมาลองมีดดูดิเป็นไงมีด
เฮ้ยโอ้ เอาเจ็บนะเว้ยเอาจะตัดตรงนี้เอา
เอาอุ้ยเอาได้เนื้อตัวใหม่ ท่านผู้ชมเราได้เนื้อตัวใหม่ไอ้หมอนี่มึงเป็นใครเนี่ยสวัสดีครับผมเป็นลูกเขาพ่อผมไปไหนอ่ะ ไปฉี่แถวนู้นน่ะ แถวนู้นเหรอครับเอ้าไม่เอ้าคุณทำอะไรนะคุณผู้ชายเอ้า นี่ไปกับพ่อแกเลยไปกับพ่อแกเลยแล้วต่อมาไอ้หมอนี่ใครเนี่ย
โอ้พี่ชายเขาขอเป็นพ่อแล้วน้องผมไหมครับ
โอ้มึงยังจะมีอีกเหรอวะเนี่ยมึงโยนไฟแม่งเลย
โอ้โหช่วยด้วยโอ้ โอ้เรียบร้อย
แล้วต่อมาใครอีกวะเนี่ยใครอีกเนี่ยมึงเป็นลูกของไอ้ชาลีก่อนหน้านี้เปล่า
ชาลีไหนไม่รู้จักเว้ยฉันชื่อจิมมี่เว้ย
จิมมี่ไม่ได้เสียงอย่างนี้ดิ
โอ้ก็ในเกมนี้มันเสียงแบบนี้มึงจะทำไมเราโอ้ยอ่ะว่าจะทำอะไรฉัน
แล้วเกมอันนี้กูทำอะไรเนี่ยกูไม่เข้าใจนะครับนะผม ใส่ซอสก็ใส่หมดแล้วนะฮะ มีดก็หั่นแล้วอะจึ๊บ นี่ ค้อนก็ทุบแล้ว แล้วนี่คืออะไรวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะอันนี้คืออะไร well done medium rare เฮ้ยคืออะไรวะอ๋อเราต้องปลดล็อกอันนี้หรอนะครับโดยการเก็บมินิเกมหรือเปล่านะครับเราจะต้องเอาเหรียญหรือว่าจะเอาอันนี้คืออะไร นะครับอ๋อโยนสเต็กนะครับท่านผู้ชมโยนสเต็กเพื่อเก็บ cheese ball นะฮะนี่ไอเนื้อบ้าโอ้โอ้กระโดดนี่ไปซะนี่เนี่ยเป็นไงเราเอาไปกินดิเอาไปกินดิ เฮ้ยหลบพูดบ้าอะไรนะสวัสดีครับนี่สวัสดีครับเหรอถ้าเคย ตัวหากินข้าวไหมครับ เฮ้ยโอ้โหเกือบตามมันไม่ทัน
พ่อฉันชื่อตลู
โอ้ยหยุดเลยพ่อฉันชื่อตู่ดิทหารถือปืนแบบปืนโบกตึกโอ้ยดีทหารถือปืนแบบปืนโบกตึกอย่างนั้นเหรอนี่นะยิงจับมาจับไปครับ ไอหมอนี่อีกแล้ว อ่ะแล้วจากนั้นซื้ออันนี้คืออะไรอะจึ๊บอุ้ย อุ้ย โอ้อ๋ออัปเกรดนะครับกูเข้าใจแล้วมันอัปเกรดดูดิ เจ็บกว่าเดิมหรือเปล่านะครับนี่มีดโอ้ย เอา ผมเป็น ลูกพ่อใหญ่บ้านพ่อใหญ่ชาลีครับผม มึงต้องโดนตระกูลมึงทำอะไรไว้เยอะนี่โอ้ แอะโอ้โหสับครั้งเดียวเลยนะครับตะกี้ หน้าแหกแล้วต่อมาอันนี้ไฟลนเหรอ ลนหนักกว่าเดิมหรอหรือว่ายังไงอุ้ยโอ้โห อุ้ยโอ้โหนะครับนี่เอามาให้มันกินนะครับโอ้โหตะกี้ไอ้สเต็กชิ้นตะกี้คือแบบเกือบจะไหม้แล้วอ่ะอีกนิดเดียวอ่ะ
โอ้หวัดดีตะกี้เกือบไหม้อะไรอ่ะ
อ๋อพอดี ฉันกำลังเผาเพื่อนแกก่อนหน้านี้น่ะ
โอ้ ไอ้แจ็คสันเหรอ
ใช่เดี๋ยวกูจะเผามึงด้วยนี่แหละ
โอ้ไม่โอ้
เรียบร้อยไปอยู่กับเพื่อนแก แล้วต่อมานี้คืออะไร นะครับ โอ้ย ตาแดงนะครับใส่พริกไทยเข้าไปแล้วนี่คืออะไรอ่ะนี่ที่ดึงนะครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยดึงลิ้นอุ้ยอุ้ยเชียวอุ้ยน่ากลัวน่ากลัวอุ้ยเอาล่ะแลบลิ้นมา
โอ้ช่วยด้วยครับโอ้ย
นะครับดูดิอ่ะซึ่งตอนนี้นะครับเลเวลของเราเนี่ยอยู่ตรงนี้ได้แล้วนะครับเราสามารถซื้อนี้ได้ยังอันนี้คืออะไรโอ้เอ้าเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเอ้าทำไมอยู่ดีมาหน้านี้นะครับโอ้โหแหลมเลยเอ้าหน้าแกเป็นไรอะชาลี
โอ้ ผมโดนสารพิษครับแล้วอีกอย่างไอคนที่จับผมมามันไม่กินผมอ่ะ ประเด็นอยู่ตรงนั้นแหละครับ
อ๋อเลยทำให้แกเนื้อแกเน่าใช่ไหม
โอ้ใช่แล้วครับมันทำให้เนื้อผมเป็นแบบนี้
ทุกอย่างยังเหมือนเดิมว่ะอึ๊บอัพอ่ะกินแมลงวันกินแมลงวัน อันนี้คืออะไรอุ้ยโอ้ ไอชาลีอุ้ยมันถุยใส่หน้าผมเอ้าถุยใส่หน้าผมทำไมอ่ะคุณชาลี
โอ้ไม่รู้แต่ที่รู้รักนะจุ๊บจุ๊บ
เอ้า ทำไมมันหักมุมวะไหนโชว์ท่าแลบลิ้นกินแมลงวันดิกินแมลงวัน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 หัวเราะหัวเราะหัวเราะกินแมลงวันหัวเราะกินแมลงวันโอเค ไม่เล่นแม่งเนี่ย มาดูอาวุธนี้อาวุธใหม่ของเรามาแล้วครับนอนๆโอเคตามด้วยระเบิดก่อนเลยนี่ยัดเข้าไปโอ้
ไม่
โอ้ เอาแม่งหายเลยโอ้โคตรโหดอ่ะที่นวดนี่แป้งโอ้
โอ้ทำไมเอามาทุบผมอย่างนี้ล่ะครับโอ้โอ้แล้วก็มารีดโอ้โอ้แต่หน้าผมกลับมาเหมือนดาราช่องเจ็ดอีกครั้งแล้ว
เอาล่ะต่อมามีดนะครับข่าวนี้2ชิ้นเลยเหรอโอ้สับไปชิ้นเลย
โอ้โห โคตรโหด
นะครับสับไปที่ดึงโอ้สับอีกเหรอโอ้ไม่ เละอีกแล้วนะครับโอ้ยชีวิตของแกเนี่ยต่อมาอันนี้อะไรโอ้นี่กูหมั่นไส้กูหมั่นไส้ลิ้นมึง
โอ้อย่านะโอ้
อ๋อก็คือดึงลิ้นหนักกว่าเดิมเหรอนะฮะแล้วต่อมาฟันนะครับ
โอ้ยโอ้ช่วยด้วยครับผมมันเอามาจี้ผมครับโอ้โอ้ฟันผม
แล้วต่อมาฉันต้องทำอะไรกับแกอีกดีเนี่ยอ่ะให้แกกินซีโฟแล้วกัน
โอ้ไม่โอ้ what the fuck โอ้
สรุปนะครับนะมีแค่นี้เองหรอว่าเด็กเกมเอากูเล่นทำไมเนี่ยตัดมาเลยไปเอาบักนี่เฮ้ยเอาละท่านผู้ชมผมไปโหลดเวอร์ชั่นเต็มมาแล้วนะครับนะซึ่งเวอร์ชั่นเต็มของเราจะมีคำว่า raw นะครับนะก็คือสดๆดิบๆเลยนะฮะและในนี้มันก็เขียนว่าโอ้มึงทำอาหารไม่เป็นหรือยังไงวะเนี่ยทำอาหารแบบสดๆดิบๆอย่างนี้ไม่ได้นะเว้ยซึ่งก็บอกเลยว่าได้เว้ยนี่โอ้โห นี่คือเวอร์ชั่นสูงสุดนะครับท่านผู้ชม
ดูดิโอ้ชีวิตฉันกลายเป็นเนื้อเน่า โอ้ตัวฉันเละตุ้มเป๊ะไปหมดแล้ว
โอเคดูซิมีอะไรให้เล่นมั่งอุ้ย
อุ้ยของใหม่ของใหม่นะครับอุ้ย
มีสว่านเจาะด้วยนะครับนี่อันนี้คืออะไร
โอ้โอ้ไม่ฟันฉันโอ้ไม่โอ้
เรียบร้อยนะครับฟันเละนะฮะ แล้วต่อมาอันนี้คืออะไรซ่อมเหรอซ่อมจิ้มเนื้อนี่โอ้เดี๋ยวมาจิ้มฉันอ๋อตาฉันโอ้โหแหวกเลยโอ้โหติดเหลืองแน่ไอ้คอยมึงติดเหลืองแน่นะครับฉากตะกี้เป็นโคตรโหดเลยโอเคต่อมากระทะนะครับนี่แน่เป็นไงเรา
โอ้ยังได้อยู่
นะครับอับฟาดไปอีกนี่ยังได้เหรอโอ้อย่าให้มีรอบที่2นะนี่ไงรอบที่3ไปเลยโอ้อย่าให้มีรอบที่3ในกูรอบที่4ไปเลยดิ
นี่โอ้แม่งยิงพูดยิงทำไอ้บ้าดิ
แล้วต่อมามีดนะครับมีดจิ้มเนื้ออุ้ยโอ้
โอ้เจ็บเจ็บอ้ออ้อโอ้มันเจ็บนะเว้ยเข้าใจความรู้สึกเนื้อ
หน่อยนี่โดนอีกทีหนึ่งแล้วกันนี่อ่ะ
โอ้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 เจ็บนะไฟ นะครับ
ต่อมาอ่ะดึงฟันเหรอดึงฟันนี่ดึงลิ้น อ้าวโอ้โหไม่เด้งออกเลย เฮ้ยตะกี้ขอใหม่นะครับ
โอ้ไม่อย่าดึงลิ้นฉันไม่ไม่โอ้โอ้ช่วยด้วยโอ้โอ้เรียบร้อยกูไม่มีลิ้นแล้ว ชีวิตไม่มี เสียงกูมันกูไม่ได้เลย
โอ้นะครับนะเสียงไม่มีลิ้นเป็นอย่างนี้นี่เองนะฮะมึงยังผิวปากได้อีกเหรอวะเนี่ย
โอ้ขอโทษที
มึงขอโทษนี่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  แล้วต่อมาอันสุดท้ายนะครับก็คือไฟ คราวนี้เราจะ burn ให้เนื้อมันเละที่สุดนี่โอ้โห ดู โอ้โห ย่างจนเนื้อแบบไหม้อ่ะไหม้ดำอ่ะดูดิ ดูโอ้โหเรียบร้อยโอ้โหเหลือแต่ตาดำๆนะครับโอ้โหแล้วที่เหลืออันนี้คือหมดแล้วใช่ไหมอันนี้คืออะไรต่อมาโอ้มึงถุยน้ำลายใส่กูอีกแล้วเหรอเนี่ย
โอ้ก็แกชอบทำร้ายฉันดอก
เอาละทำร้ายอย่างนั้นเหรอ นี่มึงไม่ต้องพูดอีกเลย
โอ้ไม่ไม่ไม่ โอ้ ฉันกลายเป็นไอ้ด้วนอีกแล้ว
อ่ะโอเคนะครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้นะครับก็คงต้องจบไปเพียงเท่านี้ก่อนแหละนะฮะกับการเล่นเจ้า Charlie the Steak นะครับถ้าท่านผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะกลับมาเล่นมันอีกนะครับใน Roblox นะฮะโอเคสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้แหละ bye
จะไปแล้วเหรอ เลิกทรมานฉันแล้วเหรอ
ใช่แล้วแต่กูขอทำนี่ก่อนกลับละกันโอ้ไม่โอ้โอ้อู้อ้ออู้อ้ออู้ แล้วก็ตามด้วยนี่นี่แน่ฟาดไปทีหนึ่งเลยบันไส้
โอ้โอเคจบยัง
ยังไม่จบกูจะจิ้มมึงด้วยนี่มาจิ้มนี่นี่แน่
โอ้ช่วยด้วยโอ้ซาดิสโอ้เลือดสาดโอ้